เขอจะอ่อนเล็กน้อย <laughs> ขณะนี้ชุดแรกก็ได้มาที่ใต้หอแล้ว rigger check ของเราดำเนินการตรวจเช็คอยู่นะครับ ก็คือน้องจรุนของเรานะครับ จากรบพิเศษนะครับหมวกแดงเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากนะครับขอชมเชย แล้วก็พี่ใหญ่ของเรามาใหม่นะครับรุ่น 9พี่ออตและพี่ออตนะครับเรียกยากเล็กน้อยก็ดำเนินการเป็นจำอยู่บริเวณด้านล่าง จูไอ้โทรศัพท์ติดต่อ พี่เลิน โทรศัพท์มา ผู้กองพัน ขณะนี้ stick ที่3ครับ stick ที่3วิ่งเอียมาเสียงดังเอียมา ฝึกด้วยความตั้งใจนะครับเพราะว่าสถานี34นี้ ล้วนแต่เต็มไปด้วยอันตรายทั้งสิ้นทุกสถานีเพราะนั้นนักเรียนต้องมีความตั้งใจสูง ต้องมีความตั้งใจสูงตามสมควร เสร็จเรียบร้อยมายืนให้เป็นแถวไว้ ยืนให้เป็นแถวปฏิบัติตามขั้นตอนการชี้แจงของครู ขณะนี้พี่ออดและก็น้องจรุนนะครับ rigger check ของเราทำการเช็คครั้งที่2ครับเมื่อขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยข้างบนก็จะมี rigger check นะครับเราจัดไป5นายวันนี้เหลือ4จะทำการเช็คครั้งสุดท้ายก่อนทำการโดด นี่เป็นมาตรการของสถานีฝึกที่34นะครับ ในการตรวจเช็คนักเรียนก่อนจะทำการโดดเช็คด้วยกัน3ครั้ง ก่อนออกจากแนวแต่งร่มใต้หอโดดและก็บนหอโดดนี่เป็นมาตรการของเรา สำหรับเครื่องช่วยฝึกของเรานั้นเราจะทำการปบทำการตรวจทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดตรงไหนก็ตามนะครับเราจะดำเนินการเช็คเราจะมี checklist อยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องห่วง รายละเอียดพวกนี้เราจะตรวจดูตลอดนะครับ ตามคำกล่าวที่กล่าวไว้ว่าไม่ตรวจดูตะปูตัวเดียวถอน เกือกม้าคอนไม่กระชับกลับเข้าที่ ม้าจึงทำขุนพลหล่นทันที ทัพไม่มีใครบัญชาจึงปราชัย เพราะนั้นขั้นตอนต่างๆในความเป็นผู้นำในการเป็นครูนะครับเราจะต้องทำการตรวจเช็คเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานแผ่นดินไทยของเรา ขณะนี้สติ๊กที่4ก็ลื่นไหลออกมาจากแนวแต่งร่มเรียบร้อยเอียเสียงดังเอียเสียงดังๆมา เสียงเบาเหลือเกินให้กลับไปใหม่
ที่คิดต่างกัน ก็จับมือกันให้วัน
ฟังเพลงไปก่อนครับให้อารมณ์ดีให้ชื่นใจ
ใหม่ มีความทุกข์ที่ไหนทุกคนช่วยแบ่งเบา
ขอมือหน่อยจราจร
นี่ก็คือพี่น้อง
เอาแนวมูลดินขอมือหน่อยขอมือหน่อย
อยู่ในชายคาของบ้านเรา เดียวกันไม่ใช่คนอื่นคนไกล ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน
ชีวิตเป็นของเราครับนักเรียน
เรา
ให้ดีที่สุด
เลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้ รักสามัคคี
ขณะนี้ชุดที่หนึ่งสติ๊กที่หนึ่งขึ้นไปแล้วเอียเสียงดังครับเวลาขึ้นไปต้องเอียเสียงดังเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง สำหรับวันนี้ในการปฏิบัติการฝึกในสถานีฝึกที่ 34 การทดสอบกำลังใจการกระโดดหอสูง 34 ฟุตและการข้ามลำน้ำจะขอให้ลูกๆนักศึกษาทุกท่านนะครับนักเรียนทุกท่านประสบความสำเร็จในการโดดและการฝึกอย่างปลอดภัยทุกนาย ขณะนี้ดำเนินการไปเรียบร้อยขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางขอพร้อม มูลดินพร้อม จราจรพร้อม ขอให้โชคดีทุกคน สติ๊กที่หนึ่งออกมาแล้วตบมือตบมือ วิ่งเอียขึ้นไปเสียงดังเสียงดังฟังชัด ไปแล้วไปแล้วสติ๊กที่หนึ่งนะครับรอบที่1 2 3ตามลำดับนะครับ มูลดินปฏิบัติตามขั้นตอนการฝึกที่ครูชี้แจง อย่างระมัดระวังและความปลอดภัย สองคนนั้นก็รับเพื่อนไป ที่เหลือเข็นแท่นเข้ามา นักโดดเหยียบบนแท่น ในขั้นที่สมควรหมายความว่าสายยงรอบสายยงบ่าหย่อน สำหรับเพื่อนเราก็ดำเนินการปลด ในขั้นต้นก็ดัดลวดให้เป็นเส้นตรง ดัดลวดให้เป็นเส้นตรงและดึงลวดออก จับสายยงรอกไว้ นำห่วงเหล็กเชือกวิ่งรอกไปเกาะเกี่ยวกับสายยงรอกทั้งสองเส้น นำห่วงเหล็กเชือกวิ่งรอกไปเกาะเกี่ยวกับสายยงรอกทั้งสองเส้น นักโดดจะตายออกจากแท่นด้วยการหันหลังลงไม่มีการโดด ลงมาเสร็จเรียบร้อยบัดดี้ให้ส่งห่วงเหล็กลูกสามเหลี่ยมที่เชือกวิ่งรอก ให้จับพาดบ่า เดินให้รอบตึงแล้วก็วิ่งเกียร์กลับมาที่หอโดดทันทีเกียร์มารวดเร็ว เร็ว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 มาจราจรเอาไงเร็วรับต่อจราจรรับต่อเลยรวดเร็ว นักโดดไปที่แนวแต่งร่มจราจรเอาเข้าที่ไปเร็วรวดเร็วปฏิบัติอย่างนี้เรื่อยไป รับต่อแป๊บเฮ้ยรับต่อดิรับต่อเวลารับไม้เหมือนวิ่งผัด4 คูณ 100รับต่อเนื่องอย่าให้มันหยุดอย่าให้มันหยุด สวมเลยสวมสำหรับนักโดดก็วิ่งไปที่แนวแต่งร่ม ไปเลยไปหาครู สำหรับจราจรนะครับขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อลากไปแล้วให้ดูจุดตัวเองจุดไหนที่ครูเขาสามารถเกาะเกี่ยวสายยงรอบได้ก็ให้จำจุดไว้จำไว้นะครับจราจรเนี่ยจำจุดไว้จุดที่หยุดอ่ะ จุดนั้นหยุดปั๊บเขาเกาะเกี่ยวได้เราก็จำจุดนั้นไว้วิ่งครั้งต่อไปให้หยุดจุดนั้นเลย มันจะเร็ว สำหรับที่มูลดินนะครับ เวลาปฏิบัติภารกิจ ให้เพื่อนไปปะทะเชือกกั้นที่มูลดินซะก่อนค่อยเข็นแท่นออกมา พอปฏิบัติภารกิจเสร็จปั๊บก็ถอนกำลังกลับไปเหมือนเดิม เวลาจะเริ่มปฏิบัติภารกิจก็ ออกมาเหมือนเดิม ขณะนี้จำของเราทั้ง4ท่านนะครับอยู่ด้านบนนะครับ โอ๊ตตะลิงจริงๆแล้วก็ น้องโหน่งของเรานะครับ ติดตามด้วย ป๋านุและก็ พี่นิพนธ์ของเรา4ท่าน ทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับกสลสนับสนุน2ท่านใช้ได้ทั้งคู่เลยครับ เรียบร้อยแล้วไวๆจับห่วงเหล็กเชือกวิ่งรอบให้ครบ3เส้นดูเชือกอิสระแล้ววิ่งไปส่งให้ที่มูลดิน ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ลุกโลมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันผองภัยด้วยใจทนงไปแล้วประตูขวารอบที่1ไปแล้วครับ รอบที่2ตามไปติดติด รอบที่3ตามไปอีกแล้วประตูขวาครับจำนุกของเรานี่แน่นอนครับข้อแข็งมากแต่ขาอ่อนเล็กน้อย ต้นชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม้ให้ เกียรติดำลง จะปิดทองรังองค์ พระปฏิมา จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ครับสำหรับทรัพย์